ฮัลโหลมึง เออ นี่กูอยู่ร้านที่มึงมารีวิวนะ ชื่อร้านว่าอั้งโล่อะไร มึงกูรอนานมาก นี่ถ้าเผื่อไม่ติดว่ามึงบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนานะ มึงกูไม่รอหรอก เอาจริงๆ กูจะกลับแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว กูจะวีแล้วเนี่ย กูหิวข้าว กูจะวีแล้ว กูหิว มึงอย่าให้ได้วีนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ เออสสสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ได้สั่งข้าวไว้ใช่ไหมครับ
เออเอาข้าเอาข้าว เออใช่ครับ สั่งข้าว สั่งข้าวไว้ครับ
ขอโทษจริงๆนะครับ ตอนนี้ออเดอร์เยอะมากเลยอะครับ เอ่อทำไม่ทันนะครับ
อุ้ยไม่เป็นไรครับ จริง ๆ รอนานกว่านี้ก็รอได้
หิวมากไหมครับเนี่ย
ก็หิวอยู่นะ อ๋ออ๋อคือหมายถึงหิวข้าวครับ
ครับผม
เก็บอาการหน่อยสิเชนซุ
เอ่อ ถ้าไม่รังเกียจ กินผมเอ้ย กินกับผมในร้านก็ได้นะครับ
โอ้ยเอ้ย ผมเกรงใจอะครับ นะกินดีกว่า เกรงใจจัง
อาหารร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
น่ากินไหมครับ
อ๋อ น่ากินมากเลยครับ
อาหารเหรอครับ
ไม่ครับ คนเสิร์ฟ <laughs> เฮ้ย ผมพูดเล่นครับ ก็อาหารเลยครับ ไม่งั้นผมจะสั่งเหรอ
อืมเพิ่งรู้จักอะเล่นขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
งั้นผมกินแล้วนะครับ จ้องอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมไม่กล้ากินแล้วเนี่ย
ก็มีอะไรน่ากินกว่าอาหารไงครับ
แรงมาก นี่คุณเอาคืนผมเหรอ
นี่คุณจำผมไม่ได้จริงเหรอครับคุณเจน
เดี๋ยว คุณรู้ชื่อผมได้ไงอะ เฮ้ยนี่คุณกำลังหลอกอะไรผมอยู่อะ นี่คุณใช้ใบหน้าอันที่มีเสน่ห์ของคุณนี้ หลอกลวงผมอยู่ใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่ นี่เน็ตไงเน็ตอะ
เน็ตไหน ไม่ใช่แล้ว ฉันจะออกจ
ที่นี่ อย่าเพิ่ง
อย่าจับปล่อย
ไม่ปล่อย เน็ตไง เน็ตตอนปหนึ่งอ่ะ ที่เคยแอบชอบเจมไง
เน็ต อ๋อ เน็ตสารภพเหรอ
เน็ตศิลภพ
โอ เอ็ม จี หล่อขึ้นมาก เฮ้ย ถ้ารู้ว่าโตมาจะหล่อขนาดนี้ ลุงนี้ชอบตั้งแต่เด็กดีกว่า จะได้ของแถมตอนโต นั่งต่อแล้ว อ่าไหนๆก็ไหนๆละ ยัง ชอบเราอยู่ปะ
ขนาดนี้แล้วดูไม่ออกครับ มาเดี๋ยวผมป้อน
ถ้ารู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน
อร่อยมาก เออ แต่เอาจริงๆแล้วอะ เราไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา เรา ชอบคนที่ ทำอาหารอร่อยแล้วเอามาให้เรากินอะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเราได้คบกับเธออะ เรา ขอกินอั้งโล่ฟรีตลอดปีเลยได้ปะ
ไม่ได้ เพราะเราจะให้เธอกินตลอดชีวิต
คนบ้า และแล้ว ฉันก็ได้กินอั้งโล่ฟรีตลอดชีวิต กินข้าวกินข้าว